ถ้าโรคกระเพาะนะครับกระเพาะอยู่ตรงนี้
ใช่ๆมันจะปวด
ตรงบริเวณใต้ลิ้นปี่เรานะครับ
มันจะปวดใช่ไหมคะ
ก็จะมีอาการปวดแสบหรือว่าจุกเสียดแน่นบางคนมีกินเข้าไปแล้วจะจุกมากขึ้นหรือว่าบางคนแบบหิวมากๆกินอาหารไม่ได้หรือมีคลื่นไส้เยอะเป็นต้นนะครับก็คือ
อา ค่ะ อา อา
อาการของกระเพาะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นทางเดินอาหารส่วนบนนะครับ
ค่ะ มีอามีอาเจียนมีถ่าย
ก็มีอาเจียนได้ใช่
มีถ่ายด้วยเหมือนกันไหมคะ
ส่วนใหญ่กระเพาะไม่ค่อยถ่าย
อ๋อ
โรคกระเพาะอักเสบไม่ค่อยถ่ายเหลวนะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปกระเพาะอักเสบเป็นไงก็คือ
ไม่ค่อยถ่ายนะคะ
เช่นคนไม่กินกินไม่ตรงเวลากินอาหารรสจัด
อือๆๆๆๆๆ ค่ะ
หรือว่าบางคนเป็นแผลในกระเพาะอาหารเป็นต้นนะครับก็หรือบางคนกินยาแก้ปวดแล้วมันระคายเคืองกระเพาะเป็นต้นก็ทำให้มีโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้
อาๆๆ ค่ะค่ะ อ
ซึ่งคำว่ากระเพาะอาหารอักเสบมีหลายสาเหตุ
ืม ค่ะค่ะ
เยอะนะครับหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือเกิดจากยายา
อืม
เช่นเรากินยาแอสไพริน
ค่ะ
เรากินยาปวดข้อปวดกระดูก
พวกเนี้ยมันส่งผลกับกระเพาะ
พวกนี้มันกัดกระเพาะทำให้มีอาการปวดท้องกระเพาะได้นะครับ
อ๋อ ค่ะอา
หรือบางตัวเรามีโรคติดเชื้อบางอย่างเช่นเราเรียกว่า
อืม
Helicobacter pylori อันนี้ก็คือ
ค่ะ
ติดเชื้อในกระเพาะอาหารทำให้มีอาการของโรคกระเพาะอาหารเกิดขึ้นนะครับ
อืม
แต่ลำไส้อักเสบมันอยู่ด้านล่างแล้ว
มันข้างล่าง
เลยกระเพาะไปแล้วเรียกลำไส้ใช่ไหมลำไส้เราเป็นหลอดเพราะฉะนั้น
อืม
กระเพาะลำไส้อักเสบเนี่ยส่วนใหญ่เกิดอาการปวดท้องแบบบีบๆปวดบีบๆเคยแบบเคยปวด
เวลาปวดมันปวดข้างล่างใช่ไหมอาจารย์มันไม่เหมือนปวดกระเพาะใช่ไหมปวดบีบๆอ๋อ
ใช่ มักจะปวดตรงกลางๆหรือลงไปด้านล่างนะครับ ปวดแบบบีบๆเป็นพักๆเช่นคุณปอแบบเหมือนกับเราท้องผูกเราคึกไม่ออก
ค่ะ อาใช่อย่างงั้นน่ะปวดบิดบิดบิดบีบ
ปวดบีบๆแบบนั้นนะครับหรือว่า เราบางทีเราไปถ่ายเหลว
อา
ถ่ายเหลวเยอะๆบางทีบางทีเราเข้าห้องน้ำแล้วรู้สึกว่าถ่ายไม่สุด
ใช่
ถ่ายไม่สุดเช่น
เหมือนถ่ายไปแล้วมันก็ยังปวดอีก
ถ่ายหมดแล้ว เดินออกมาเพื่อไปเข้าไปถ่ายใหม่แต่ไม่มีอะไรออกมาเนาะเออบางทีเราเรียกว่าถ่ายไม่สุดนะครับก็คือ
ปวด ไม่มีถูก เออ
เหมือนอยากจะถ่ายอีกเรื่อยๆเพราะว่าการอักเสบมันระคายเคืองตรงก้นทำให้มีความรู้สึกอยากจะถ่ายอยู่เรื่อยๆนะอันนี้คืออาการของลำไส้อักเสบ
ค่ะ อื มๆ ค่ะ ค่ะ อ
นะครับเพราะฉะนั้น
ืม
จะต่างกันนิดหน่อยสาเหตุก็ต่างกันนิดหน่อยแต่บางบางบางโรคไปด้วยกัน
ค่ะ อาๆค่ะ อาไปด้วยกันเลย
นะครับบางโรคไปด้วยกันได้ใช่
กระเพาะอาอาหารอักเสบด้วยลำไส้อักเสบด้วย ก็มาจากการรับประทานเสียส่วนใหญ่
ใช่ ครับ
อาจารย์ทีนี้ทำยังไงดีเราไม่อยากเป็น <chuckles> เราจะต้องมาปรับพฤติกรรมเพราะว่าคนที่เคยเป็นจะทราบนะคะว่าไม่ได้ดีนะคะทรมานทรมาน
<laughs> อืม ก็ไม่ได้คงคงไม่มีใครไม่เคยเป็นนะเออผมว่า
จริงนะอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าบ้านเราต้องบอกแล้วอาหารอุดมสมบูรณ์การรับประทานของเราเนี่ยแล้วก็บวกกับหน้าร้อนด้วยช่วงนี้ต้องระวังทำยังไงดีอาจารย์เราไม่อยากจะเป็นโรคลำไส้อักเสบต้องดูแลปฏิบัติตัวเองยังไง
ใช่ ถูกครับ ก็ เรื่องอาหารเป็นหลักครับลำไส้อักเสบเฉียบพลันนะครับเรื่องอาหารเป็นหลักก็คือเรื่องของการที่
ค่ะ ค่ะ
กินอาหารที่สุกสะอาดนะครับกิน
อื ม
ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บร้อนๆกินเลยนะครับ
อาอย่างงี้ดีกว่า
ไม่เก็บอาหารทิ้งไว้ค้างคืนนะครับแต่คำว่าค้างคืนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เรามีตู้เย็นอยู่แล้วล่ะครับเราก็โอกาสที่จะอาหารบูดก็น้อยลง
ค่ะ จริง ความเย็นต้องถึงด้วยนะคะบางทีเราอัดของเข้าไปเสียเยอะเลยช่วงเนี้ย <chuckles>
ใช่แต่ว่า <laughs> แต่บางที เก็บไว้นานเกินเช่นเป็นอาทิตย์นึงเอากลับมากินอีกก็มีความเสี่ยง
เออเหอะ จริง ก็ไม่ควร
นะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นกับว่าเราเลือกอาหารที่เรากินนะครับแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
ดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นหลักนะครับ
อา
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเลือกซื้ออาหารใช่ไหมครับ
อืม
ซื้ออาหารที่มันไม่สดไม่สะอาดอาหารกระป๋องที่มีความเสี่ยงในการจะติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นพวกนี้ก็โอกาสที่จะทำให้เกิดลำไส้อักเสบเฉียบพลันก็เป็นไปได้
ค่ะ อืม อา